ผักทดรนารนะคะสิ่งแรกกลุ่มนี้เป็นสูตรลัพิเศษเขาจะมีแป้งนะคะแต่เป็นสูตรของบ้านเจลัิน oh ิกรคะอ่ะเดี๋ยวเจลัินิกรลองเทน้ำมันใส่ใส่เดี๋ยวให้เกมจัมพักรไปมากผักที่เวลาเราเลือกที่จะใส่แำดับแรกคูกกดนก่ากันนะคะมันเหม็นรือว่ามันเป็นแบบ วี่ค่ะรถมรถเตนค่ะค่ะาวันนี้เต็ียังไบ้างคะวันนี้เพอนมา้นเตระยโอเคอ่ะขอบคุณมากค่ะัดีค่ะวันนี้ดูนนีมีใจกทำอะไรัทอทำอะไรครไม่ได้อะไระ่ออ่ะคุณ้อมีแเงยแน้นหน่อยแระเลย โปกมีอะไรบ้าคช่กุ่มที่ไหนนะคะ,ะกุ่มอะคสองชื่อกลุ่มว่าถั่ากูนะคะ